ไม่มีแล้วพี่กิ๊ก ไม่มีแล้วพี่กิ๊กอ่ะ
ไม่ฮะ ให้พูดใหม่
มีอยู่พี่กิ๊กมันลงทางนี้หมดเลยพี่กิ๊ก
สุดเหลือ17นัด กระสุนเหลือ3นัด
พี่กิ๊ก
หมด
นะ
หมดแล้ว
หมดตีเลยเหรอ
หมด
ยัง
อ้าว
ยังพี่กิ๊กเนอะ
พี่เห็นคนมันวิ่งอยู่ซ้ายมืออะยิงไหมต้องช่วยยิง
โอ้โห
เอ
ไหนอยู่ไหนวะ
อ พี่ช่วยเคาะไปนัดหนึ่งแบมไปเอา
โก
แบมมันยิงพี่ แบม
ตรงไหน
แบมหน้าพี่มาร์คให้แล้วหน้า
ใจเย็น
แบมแบมแบม
อยู่เจ็บอยู่
อีกตัวแบมอยู่ข้างในอ่ะไม่ใช่อีกตัวหันหลังกลับไม่ใช่แบมหลัง
กูตกใจแทนไอ้เหี้ย ไม่ได้เอาแคลรี่มา
นี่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 
กำลังวิ่งใจเย็น
เร็ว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  เร็วเร็วมันจะยิงพี่แล้ว โอ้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 
ไหนวะ
อยู่นี่ เร็ว
ไหน โอ้โหพี่กิ๊กไปเปิดตู้อื่นไหมอ่ะ
โอ้โหมาถึงนี่แล้วเปิดอันนี้แหละ
ก็มันไม่มีของให้เล่นอ่ะ เออ
น็อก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 แบมเนี่ยมีตัวเอาไหม เอาไหม
เอา
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอา เอา โอ้โหมึงยิงทองพวงระยะไกลกูไม่ออกอ่ะ
ชิบหายแล้วไง มันจะกินปืนอะไรอ่ะไปเปลี่ยนใช้แบบมันเลยนะมีอีกว่ะ
พี่กิ๊กไปยิงกูเลยพี่กูวะ
อุ้ยอะไรอะหลายทางชิบหายเลย
มาหนึ่ง
มาอยู่กับพี่ ซอยคอยแน่
ใจเย็น กำลังอ้อม
โอ้ยลูกอีช่างโค กิ๊ก
สวยกูตาย
ไอ สวย ไม่กล้าไปสะกิดอ่ะ